สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด เปิดบันทึก สส ทำสภาล่ม พบ สิบแปด คนก๊วนธรรมนัส ไม่กดแสดงตนให้ประชุมต่อ ผู้สื่อข่าวรายงานจากรัฐสภาว่า จากการตรวจสอบการแสดงตนเป็นองค์ประชุมสภาในวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ ที่มีสสแสดงตนจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า คน จนทำให้ไม่ครบองค์ประชุมจำนวน สองร้อยสามสิบเจ็ด คน พบว่า พรรคเพื่อไทยแสดงตน สอง คนคือ นายจตุรงค์ เพ็งนรพัฒน์ สสจังหวัดศรีสะเกษ และนายจิรยุห่วงทรัพย์ สสกรุงเทพ ไม่แสดงตน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คน ส่วนพรรคก้าวไกลแสดงตน สี่สิบสาม คน ไม่แสดงตน แปด คน พรรคเสรีรวมไทยแสดงตน หนึ่ง คน ได้แก่ นางสาว ธนพร สมทองแดง สสบัญชีรายชื่อ ไม่แสดงตน เก้า คน พรรคประชาชาติแสดงตน หนึ่ง คน คือ พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง สสบัญชีรายชื่อ ไม่แสดงตน หก คน พรรคเพื่อชาติ ไม่แสดงตน หก คน ขณะที่พรรคพลังประชารัฐแสดงตน ห้าสิบสี่ คน ไม่แสดงตน สี่สิบสาม คน ส่วนสสที่ย้ายออกจากพรรคพลังประชารัฐจำนวน สิบเก้า คน แสดงตน หนึ่ง คน คือนายสมศักดิ์คุณเงิน สสจังหวัดขอนแก่นที่เหลืออีก สิบแปด คนไม่แสดงตน ด้านพรรคภูมิใจไทยแสดงตน สามสิบสาม คน ไม่แสดงตน ยี่สิบห้า คน ซึ่งในจำนวนนี้มีผู้กักตัวโควิด เจ็ด คน สำหรับพรรคประชาธิปัตย์แสดงตน สามสิบห้า คน ไม่แสดงตน สิบห้า คน พรรคชาติไทยพัฒนาแสดงตน หก คน ไม่แสดงตน หก คน พรรคชาติพัฒนาแสดงตนทั้งหมด สี่ คน ด้านพรรคเศรษฐกิจใหม่แสดงตน สี่ คน ไม่แสดงตน สอง คน พรรคพลังท้องถิ่นไทยแสดงตน สี่ คน มีเพียงนางสาวกวินนาถ ตาคี สสจังหวัดชลบุรีเท่านั้นที่ไม่แสดงตน ส่วนพรรครวมพลังประชาชาติไทยแสดงตน สาม คน ไม่แสดงตน สอง คน คือนายสุพลจุลไสย สสชุมพร และนางสาวอนุสรี ทัพสุวรรณ สสบัญชีรายชื่อ พรรครักผืนป่า ประเทศไทย ไม่แสดงตนทั้งสองคน ส่วน สำหรับพรรคเล็กที่มีสสเพียงคนเดียวที่ไม่แสดงตนได้แก่พรรค ประชาธิปไตยใหม่ พรรคประชาภิวัฒน์ พรรคพลังชาติไทย พรรคพลังธรรมใหม่ พรรคไทยศรีวิไลย์ พรรคพลังปวงชนไทย พรรคเพื่อชาติไทย อย่างไรก็ตาม พรรคเล็กที่มีสสหนึ่งคน และแสดงตนคือพรรคพลังครูไทย เพื่อประชาชน พรรคไทยรักธรรม และพรรคพลเมืองไทย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเป็นที่น่าสังเกตว่าสสฝ่ายค้านส่วนใหญ่อยู่ในห้องประชุมแต่ไม่ยอมแสดงตนเป็นองค์ประชุม รวมถึงนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์ สสบัญชีรายชื่อ หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์ก็ไม่แสดงตนทั้งที่นั่งอยู่ข้างนาย พีรวิทย์ เรืองรือดลภาพ สสบัญชีรายชื่อพรรค ไทยรักธรรมที่แสดงเป็นองค์ประชุม ความคืบหน้าล่าสุด อีโต้อีสาน อดีตสสอุดร ทิ้งภูมิใจไทย ย้ายซบเพื่อไทย บอกกลับบ้านเก่าดีกว่า สาม กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า มติชนออนไลน์ รายงานว่า นายธีรชัยแสนแก้ว ที่ปรึกษารองประธานสภาผู้แทนราษฎร อดีต รัฐมนตรีช่วยเกษตรและสหกรณ์ และอดีต สสจังหวัดอุดรธานี พรรคไทยรักไทย เจ้าของฉายา อีโต้อีสาน กลับมาสวมเสื้อพรรคเพื่อไทย สร้างความฮือฮาในแวดวงการเมืองเป็นอย่างมาก ว่านายธีรชัย จะลงสมัครสส ในระบบเขตหรือสสบัญชีรายชื่อหรือไม่ เพราะในเขตเลือกตั้งพรรคเพื่อไทยมีสสอยู่แล้ว นายธีรชัยเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่ากลับมาบ้านเก่าดีกว่า จากที่เคยร่วมสร้างพรรคไทยรักไทย เป็นผู้นำชาวไร่อ้อย สู้อยู่ริมถนน ได้เข้ามาเป็นสสสู้กันในสภา เมื่อพรรคไทยรักไทยถูกยุบ ก็มาเป็นพรรคพลังประชาชน พอพลังประชาชนถูกยุบอีก ตนเป็นกรรมการบริหารพรรค ต้องถูกเว้นวรรคทางการเมือง พรรคก็สรรหาคนใหม่มาลงสมัคร เมื่อพ้นการถูกแขวนก็มาลงสมัครในนามของพรรคภูมิใจไทย วันนี้กลับมาพรรคเพื่อไทยอยู่ที่พรรคเป็นคนตัดสิน จะให้ลงสมัครหรือไม่ นายธีรชัยกล่าวต่ออีกว่า ตนยังคงทำงานกับชาวไร่อ้อยและชาวสวน สวนยางมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ก่อนเล่นการเมืองระหว่างเป็นสสหรือรัฐมนตรี จนปัจจุบันนั้นก็ยังทำงาน นี้อยู่ ก่อนที่จะตัดสินใจกลับมาบ้านเก่าได้พูดคุยกับผู้ใหญ่พรรคภูมิใจไทยแล้ว ท่านเข้าใจในการตัดสินใจนี้ ตนยังเคารพนับถือไปมาหาสู่กันเหมือนเดิม ผู้ใหญ่ในพรรคเพื่อไทยก็พร้อม ตนก็อยากเข้ามาทำงานที่ถนัด อย่าเอาธีรชัยแสนแก้วไปปราศัยอยู่หน้าม็อบเลย เอาไปอภิปรายในสภา เอาไปทำงานที่ถนัดดีกว่านายธีรชัยยังกล่าวทิ้งท้ายอีกว่า ระหว่างเว้นวรรคทางการเมืองนอกจากตำแหน่งนายกสมาคมชาวไร่อ้อย และช่วยงานเรื่องกฎหมายยางพารา ตนได้ใช้เวลาว่างไปเรียนเพิ่มเติมในสาขาบริหารการศึกษา ใช้เวลาพอสมควรในการเรียนก็จบระดับปริญญาเอก วันนี้ยังแข็งแรงทำงานได้ ความคืบหน้าล่าสุด ฟันดาบสอง อสสยื่นฟ้อง สามอดีตสสภูมิใจไทย เอาผิดอาญาเสียบบัตรแทนกัน สาม กุมภาพันธ์ หกห้า ที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง อัยการสูงสุดยื่นฟ้อง นายฉลอง เทิดวีรพงศ์ นายภูมิสิทธิ์ คงมี และนางนาที รัชกิจประการ สามอดีตสสภูมิใจไทย เป็นจำเลยที่ หนึ่งถึงสาม ต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ตามคดีหมายเลขดำที่ อม สามทับสองห้าหกห้า โดยกล่าวหาว่าจำเลยที่หนึ่ง ได้รับเลือกตั้งเป็นสสเขตเลือกตั้งที่สองจังหวัดพัทลุง จำเลยที่สองได้รับเลือกตั้งเป็นสสเขตเลือกตั้งที่หนึ่งจังหวัดพัทลุง จำเลยที่สาม ได้รับเลือกตั้งเป็นสสแบบบัญชีรายชื่อ ต่อมาในระหว่างการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองห้าหกสาม วงเงิน สามจุดสอง ล้านล้านบาท เมื่อ สิบ มกราคม หกสาม ถึง สิบเอ็ด มกราคม หกสาม จำเลยที่ หนึ่งถึงสาม ไม่อยู่ในที่ประชุมแต่จำเลยที่ หนึ่งถึงสาม ร่วมกับผู้อื่น หรือ ยินยอมให้ผู้อื่น ใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ของจำเลยที่ หนึ่งถึงสาม แสดงตนและลงมติเรียงตามรายมาตรา เป็นเหตุให้ร่างพรบดังกล่าว วาระที่สองและสาม ตราขึ้นโดยไม่ถูกต้องตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญอันเป็นการปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นการปฏิบัติอย่างใดในตำแหน่งหรือหน้าที่หรือใช้อำนาจในตำแหน่งหรือหน้าที่สสเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ราชการและประชาชน หรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต ขอให้ลงโทษตามพรบ ประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พ.ศ. สองห้าหกหนึ่ง มาตรา สี่ และมาตรา หนึ่งเจ็ดสอง จำเลยที่ หนึ่งถึงสาม มาศาลและได้รับอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง นัดฟังคำสั่งว่าจะประทับรับฟ้องหรือไม่ และนัดพิจารณาครั้งแรก ในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม หกห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ผู้สื่อข่าวรายงานว่า สำหรับผู้ที่ถูกอัยการสูงสุดยื่นฟ้องในวันนี้จากเหตุการณ์เดียวกันในสำนวนนี้ ก่อนหน้านี้เคยถูกปปช.ยื่นฟ้องเป็นคดีคมจ.จุดสามทับสองห้าหกสี่ ที่ฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรม ซึ่งศาลฎีกาเคยมีคำสั่ง นายฉลองและนายภูมิสิทธิ์ หยุดปฏิบัติหน้าที่แล้ว ส่วนนางนาทีเคยถูกศาลฎีกา วงเล็บชั้นวินิจฉัย อุทธรณ์ พิพากษาเรื่องการแสดงบัญชีรายการทรัพย์สินและหนี้สินอันเป็นเท็จ ลงโทษจำคุกหนึ่งเดือนปรับ สี่พัน บาท โทษจำคุกให้รอการลงโทษไว้มีกำหนดหนึ่งปี และห้ามมิให้ผู้ถูกกล่าวหาดำรงตำแหน่งทางการเมืองเป็นเวลาห้าปี นับแต่วันพ้นจากตำแหน่ง